เมื่อเวลา 9:30 น.วานนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพันตำรวจเอกปริวัติสัจจาพันธ์ผู้กำกับสภ.ทุ่งฝนพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนสภ.ทุ่งฝนค่ะ ได้ร่วมการแถลงข่าวผลการติดตามรถกระบะโตโยต้าวีโก้พรีรันเนอร์ทะเบียนผ.พึ่งคควาย 9160 อุดรธานีของนางสาวพงพันธ์อายุ 38 ปีชาวอำเภอทุ่งฝน ที่ถูกนายจิรายุหรือเต้ยค่ะอายุ 24 ปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดใช้อุบายหลอกผ่านสื่อโซเชียลก่อนขโมยไปในช่วงกลางคืนของวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ พร้อมกับมอบรถยนต์คันดังกล่าวคืนให้กับผู้เสียหายโดยผู้เสียหายนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณตำรวจที่สามารถติดตามรถกลับคืนมาให้ได้อย่างรวดเร็ว โดยนายเต้ยค่ะได้นำรถของผู้เสียหายไปขายในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราในราคา 160,000 บาทหลังจากนั้นนะคะตำรวจสภ.ทุ่งฝนค่ะก็ได้ทำการสอบสวนจนทราบว่ารถยนต์คันดังกล่าวถูกนำไปขายให้กับนายชาตรีหรือเสี่ยเต๋า8 กริ้วอายุ 41 ปีเจ้าของร้านจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จึงได้ประสานงานไปยังตำรวจภูธรของจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าตรวจค้นที่ร้านพบป้ายทะเบียนและเอกสารรถยนต์ที่เคยรับซื้อเป็นจำนวนมากค่ะ โดยนายชาตรีค่ะรับสารภาพว่ารับซื้อรถกระบะจากนายจิรายุหรือว่าเต้ยจริงค่ะก่อนที่จะติดต่อให้นายทุนนำไปขายต่อประเทศเพื่อนบ้านและทราบว่ารถของกลางนะคะกำลังจะข้ามเขตแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้กดดันนายชาตรีอย่างหนักจนยอมนำรถของกลางมาจอดทิ้งไว้ในปั๊มน้ำมันปตท.ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ตำรวจจึงได้ทำการตรวจยึดและติดต่อผู้เสียหายส่วนนายจิรายุทธนะคะตำรวจสภ.ทุ่งฝนค่ะได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดอุดรธานีและหากใครพบเห็นนายจิรายุทธหรือว่าเต้ยนะคะ สามารถโทรแจ้งได้ที่ 191 ค่ะหรือว่าแจ้งตำรวจในพื้นที่ทุกสถานีได้เลยค่ะ
ายแน่นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยรีบ นะครับ กดดันนะรีบกดดันแล้วก็ สามารถนำรถมาคืนได้ก็ต้องถือว่าเป็นความ โชคดีด้วยนะเป็นความโชคดีด้วยที่คนเหล่านี้เข้าไปแล้วทำไมมันออกง่ายอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในการสะท้อนว่าเมื่อกระทำความผิดแล้วเนี่ยจำเป็นต้องฟ้องเพิ่มโทษเพื่อให้ผู้ต้องหานั้นเกิดความเกียจหลาบนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะเอากลับออกมาเร็วเกินไปนะ พอเอากลับออกมาเร็วก็มีโอกาสที่จะนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แต่ว่าเฉพาะรายนี้เนี่ยนะครับเราก็ตั้งฐานความผิดนะครับในส่วนตัวของผู้ต้องหาในส่วนของ นายจิรายุเนี่ยในคือลักทรัพย์ในเวลากลางคืนคนลักทรัพย์ในเวลากลางคืนส่วนคนรับซื้อเนี่ยก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็รับ
โนดพี่ก็มาที่บ้าน มาถึงที่บ้านปุ๊บพี่ก็บอกให้ลูกสาวในขนของอะไรลงจากรถ แล้วทีนี้ลูกสาวก็บอกแม่หนูจะตัดผมหนูจะไปงานวันเด็กพรุ่งนี้นะแม่พาหนูไปหน่อยก็เลยหมู่บ้านใกล้ๆพี่ก็เลยบอกว่าก็เลยจอดว่าเออขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่างเงี้ยพอว่าพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปไม่นาน เขาก็เลยโทรกลับมาว่าพี่ผมเอารถไปซื้อหาอะไรกินแถวนี้หน่อยนะอย่างเงี้ย
พี่เอารถกลับมาบ้านเสียบกุญแจไว้เหรอ
มาบ้านมาจอดที่บ้านฮะ
เสียบกุญแจทิ้งไว้
ก็กุญแจก็อยู่คือมันจะเป็นอยู่ในบ้าน
ห้อยไว้ในบ้าน
ใช่แล้วทีนี้ก็บอกผมยืมรถพี่ไปซื้อหาอะไรกินแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมกลับ
อ่า
แต่ทีนี้ตอนเนี้ยตอนที่เราน่ะอยู่พาลูกไปตัดผมอยู่ยังไม่กลับไง
เออ
พอมาถึงก็โทรเช็คอะมาถึงยังถึงยังเขาก็บอกว่า
เขา บอกด้วยการโทรใช่ไหมครับ
ก็โทรค่ะโทรไลน์แจ้งตลอดว่าพี่ผมไป ซื้อของแป๊บนึงนะ
เออ
อยู่ถึงเซเว่นเดี๋ยวจะกินอะไรไหมที่บ้านมีอะไรกินไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็
เวลาผ่านไปเท่าไหร่ถึงผิดสังเกต
โอ้โหก็ตอนเช้าเลยล่ะค่ะก็คือ
เช้าของอีกวันหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไงเช้าของอีกวันหนึ่ง